สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปท่องเที่ยว หก จังหวัดภาคกลางตอนบน ชมวิถีลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสัก ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี แล้วก็ชัยนาทครับ เราไปเริ่มด้วยการไปเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนสูดอากาศธรรมชาติให้เต็มปอดกันที่จังหวัดลพบุรีกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงกันครับ ศึกษาวิถีชีวิตชาวไทยเบิ้งตั้งแต่อดีตนะครับ แล้วไปเดินเยี่ยมชมสตรีทอาร์ตรอบๆของชุมชนกันครับ และลัดเลาะไปตามริมเขื่อนกับจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดมากๆนะครับ อย่างทางรถไฟลอยน้ำข้ามเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ที่สักครั้งจะต้องมาดูด้วยตาตัวเองครับ แล้วไปสูดหายใจให้เต็มปอดกันต่อนะครับ กับเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ป่าจำปีสิรินธรที่บ้านซับจำปากันครับ ชมป่าจำปีสายพันธุ์ใหม่ทรงคุณค่าที่มีที่เดียวในโลก และพบได้เฉพาะในพื้นที่ตำบลซับจำปาอำเภอท่าหลวงเท่านั้นครับ เจ้าจำปีนี้นะครับก็มีชื่อว่าจำปีสิรินธรนั่นเองครับ เราไปกันต่อกันที่จังหวัดสระบุรีกับสถานที่ที่เต็มไปด้วยศรัทธาและก็ประวัติศาสตร์อย่างวัดแก่งคอยกันดีกว่าครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาเดินชมความสวยงามตระการตาที่ก่อสร้างด้วยแรงศรัทธากับถ้ำนาคาวังพญานาคนะครับ ที่ตกแต่งด้วยไฟหลากสีให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำใต้บาดาลเลยครับ นอกจากจะเที่ยวชมความงดงามของถ้ำนาคาแล้วนะครับ สายบุญยังสามารถกราบสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ช่วง แปดสิบ พรรษาได้อีกด้วยครับ และในช่วงเดือนเมษาของทุกปีนะครับ สถานที่แห่งนี้ยังมีการจัดงานย้อนรอยรำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วยครับ เรียกว่ามาที่นี่อิ่มบุญอิ่มใจเข้าใจประวัติศาสตร์ในที่เดียวเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปแวะกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนนะครับ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะครับยังคงมีมนต์เสน่ห์ของประวัติศาสตร์ไทยที่โอบล้อมไปด้วยแรงศรัทธานะครับ ซึ่งเราสามารถเดินชิลๆชมศิลปะสมัยอยุธยากันได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละจุดแต่ละมุมนะครับมีความสวยงามแล้วก็มีมนต์เสน่ห์มากๆครับ เดินทางไปกันต่อกันที่วัดป่าโมกวรวิหารจังหวัดอ่างทองกันครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ที่งดงามมากๆองค์หนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ มีความยาวจากพระเมารีถึงปลายพระบาทนะครับ ยี่สิบสองจุดห้าแปด เมตรนะครับ องค์พระนี้นะครับสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัยครับ ภายในพระวิหารนั้นนะครับมีลายจิตรกรรมฝาผนังที่อ่อนช้อยมากๆครับ แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา เพื่อรังสรรค์พุทธศิลป์ให้สวยงามโดดเด่นเป็นศิลปะสกุลช่างที่ยากจะหาที่ใดมาเปรียบเทียบได้ครับ หากใครมาเที่ยววัดป่าโมกวรวิหารนะครับ อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมความสวยงามของศิลปะไทยได้ในพระวิหารนะครับ วัดป่าโมกวรวิหารนะครับ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนะครับ ซึ่งเราสามารถมายืนชิลๆชมวิวแม่น้ำแล้วให้อาหารปลาได้อีกด้วยครับ เอาใจสายมูไปกันต่อกันที่เทวาลัยพระพรหมจังหวัดสิงห์บุรีกันครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยขับรถผ่านนะครับ แต่อาจยังไม่เคยแวะมาไหว้สักการะกันครับ เทวาลัยพระพรหมนะครับ ประดิษฐานพระพรหมองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีสีทองอร่ามมองเห็นแต่ไกล มีสี่พระพักตร์แปดพระกร ทรงจักรหอยสัง คัมภีร์ คนโท คทาบ่วง ดอกบัว และลูกประคำ ด้านหน้าประดิษฐานองค์ขนาดปกติอีกหนึ่งองค์ครับ ซึ่งการเดินทางมาก็ไม่ยากเลยนะครับ เทวาลัยพระพรหมตั้งอยู่บนถนนสายเอเชียหรือทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ก่อนเข้าอำเภอพรหมบุรีฝั่งซ้ายมือครับ และตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ แนะนำให้ทุกคนแวะมาที่ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีหลังเก่ากันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับที่นี่ได้ปรับปรุงเป็นมิวเซียมสิงห์บุรีพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัยแห่งเมืองสิงห์บุรีครับ โดยภายในนะครับได้จัดแสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองสิงห์บุรีได้อย่างทันสมัยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาเดินเยี่ยมชมสตรีทอาร์ตที่ยาวที่สุดในประเทศไทยกว่า สามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับต้องบอกเลยว่าชิลมากๆเลยครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นเมืองที่แม่น้ำสายหลักไหลผ่านเพื่อหล่อหลอมวิถีชีวิตมารวมกันครับ อีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ที่อยากจะพาทุกคนไปรู้จักนะครับ ไปขึ้นที่สูงกันสักหน่อยกับวัดไกลกังวลเขาสารพัดดีศรีเจริญธรรมครับ ไปชมรอยพระพุทธบาทสี่รอย ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญของศาสนาพุทธ ที่ชาวพุทธสามารถมากราบไหว้สักการะรอยพุทธบาทแห่งนี้ได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ และระหว่างทางภายในเขาสารพัดดีศรีเจริญธรรมนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถเข้าถึงธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีสัตว์หลากหลายพันธุ์นะครับที่เราสามารถให้อาหารได้อีกด้วยครับ และนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวจาก หก จังหวัดภาคกลางตอนบนนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนลองมาสักครั้งนะครับ บอกเลยว่ามาเที่ยวตามรอยแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ